เห็นกันหมดไหมล่ะ ไปเที่ยวได้มากลับมาหมดไหม ไปเที่ยวทาง อากาศบ้าง ไปเที่ยวทางดินบ้าง อย่างไหนมีความสุขกว่ากัน อยู่บนฟ้ามันเป็นยังไง อยู่บนดินมันเป็นยังไง ความสุขมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่วัดมันเป็นยังไง ไปเที่ยวข้างนอกมันเป็นยังไง ไปทุกขา อยู่ทุกขัง ผู้ไปแล้วก็ปวดขา ผู้ไม่ไปก็อยากไป นี่อยู่ทุกขัง นี่จะอยากไป ปล่อยให้ไปแล้วมันเป็นยังไง ให้มาดูธรรมพามาดูธรรม <coughs> พามาหาธรรม หาอยู่บ้านไม่ได้หรือ หาอยู่ประเทศเราไม่ได้หรือ วัดประเทศเราก็เยอะพระก็เยอะ ทำไมมาหาที่ไกล ทุกคนก็ถามตนเอง ก็จะเจอ ถ้ามีสติปัญญาก็เจอไม่มีสติปัญญาก็ พาทำก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่สนใจก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ถ้าผู้สนใจก็ได้รับสัมผัส โลกิยะสุขโลกุตระสุข หรืออามิสสุขกับนิรามิสสุข อามิสสุขเพราะมีโน่นมีนี่ได้ไปอะไรก็สะดวกสบาย นี่ สบายทางกายสบายทางใจ แต่มันไม่ เหมือน นิรามิสสุข สุขทางโลก มันแฝงความอยาก มันแฝงความอยาก ทางธรรมก็อยากเหมือนกันแต่อยากเพื่อ ละเพื่อถอนเพื่อปล่อยเพื่อวาง ทางโลกอยากเพื่อยึดติด ได้มาแล้วก็มาหลง นั่น ทางศีลทางธรรม ได้มาแล้วไม่หลง ได้มาแล้วก็รู้ รู้แล้วก็ปล่อยก็วาง หาจุดใด ดูจุดใด ดูจุดความยึดถือตนตัว ตัวนั่นก็กูตัวนี่ก็กูอะไรก็ของกูของกู ถ้ามีสติปัญญาก็ถามเข้าไปไต่เข้าไปไล่เข้าไป ถ้าเป็นของกูทำไมแก่เป็น ทำไมเจ็บเป็น ทำไมตายเป็น ทำไมพัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจไป นี่ต้องไล่ให้นะ ถ้าไม่ไล่ก็ไม่จนตอกแล้วพญามาร ต้องไล่ให้จนตอก เพราะฉะนั้นจึงได้พา ประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้เอาไว้ ในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะทางโลก ฆราวาสญาติโยมสมัยทุกวันนี้ เรียนสูง เรียนสูงแล้ว ออกจาก ท่านอนุบาลมาประถม มาเข้ามหาวิทยาลัย มาอะไรตั้งแต่อันดับ1 2 3นั่น ตีโทเอกไปนู่น ไล่ขึ้นไปสูงขึ้นไปขึ้นไป เรียนทางโลกมันเป็นยังไง เอามาทดสอบกับเรียนทางธรรม อันนี้เรามาเรียนทางธรรม ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนผู้ที่บวชเข้ามา บางคนไม่เข้าใจบวชเข้ามาแล้วพระกรรมฐานไม่ได้สูตรไม่ได้เรียน แต่นั่งหลับหูหลับตา ถ้าไม่ได้เรียนก็บวชไม่ได้ ท่านจงเรียนบทพระกรรมฐาน ที่บรมครูบาอาจารย์เคยสั่งสอนมา ท่าน จงตั้งใจเรียนนั่น เกสา โลมานะคาดันตาตะโจ ตะโจ ดันตานะคาโลมาเกสา นั่น ตั้งใจเรียนให้พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามความจริง ให้เห็นเป็นไปตามความจริง สอนแค่นั้นแหละ พระพุทธเจ้า สอนไหนอุปัชฌาย์ไปสอนกุลบุตรลูกหลานผู้จะ อุปสมบทเข้ามา ให้เอานำไปพิจารณาไม่มีพิธีจะไปเรียนมาก เรียนแค่นี้เอาไปไล่เห็นเป็นไปตามความเป็นจริง ไล่ที่ไหนไล่ที่ใจของเรา ให้เห็นเป็นไปตามความจริง อย่างผม นี่ทางโลกก็มีค่านิยมก็คือผม หึงหวงยึดถือก็คือผม ออกจากผมแล้วก็ขน แล้วก็มาเล็บ แล้วก็มาฟัน แล้วก็หนัง นี่ มันก็วัฏฏะวนอยู่นี่แหละวนไปวนมาวนไปวนมา หาเงินหาทองทั้ง วิ่ง ทั้งบิน นะ บินก็บินหาเพื่อ นี่ เพื่อมาปรุงมาแต่งมายึดมาถือมาหลง ปรุงแต่งยึดถือแล้วก็ลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินแต่เจอแต่ยาน ถึงกับลืมตัว คนลืมตัวก็คือคนลืมใจก็บอกอยู่สม่ำเสมอจุดนี้ ในตัวของเราพาแก่พาเก็บพาตายก็คือใจ สังขารร่างกาย มาที่หลัง ใจเข้าปฏิสนธิก่อน สังขารร่างกายเข้ามาที่หลัง เป็นตนเป็นตัวมีแข้งมีขามีหูมีตากี่วันกี่เดือนกี่ปี กี่เดือนจึงได้เป็นตัวเป็นตน จึงได้ออกมาสมมุติว่าเป็นคู่เป็นคน ออกมาแล้วก็เป็นภาระดูแลปรุงแต่งอยู่นั่น ถึงกับลืมตน ลืมไม่ลืมก็ดูตนเองแต่ละคนแต่ละคนนะ วันหนึ่งทำอะไรตื่นขึ้นมาทำอะไร นี่ทั้งที่บางคนยังไม่ได้ ดูตนเองสักที นั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธรรมหรือว่าทำบุญหรือว่าสมาธิหรือว่าภาวนา เมื่อเวลาทำเป็นแล้วจิตก็มีความสุข อย่างพาทำเมื่อกี้นี่ใครมีสติที่ดีกำหนดดูที่ลมชัดเจน รวมตัวเข้ามารวมตัวเข้ามามันก็นิ่ง นิ่ง ระยะสั้นๆก็มีความสุขสั้น ถ้านิ่งตลอดวันตลอดคืนก็ยิ่งมีความสุขตลอดวันตลอดคืน นี่คำว่า นิรามิตสุข นะไม่มีใครมาแย่ง แล้วก็ไม่เสียหาย เพราะว่า ได้สัมผัสกับใจแล้วใจไม่ลืม ทำความสุขอยู่ที่ใดเวลาใดพบความสุขอยู่ที่ไหน ไม่ลืม ความทุกข์อยู่ที่ใดอยู่ที่ไหน ก็ไม่ลืมมีอยู่สองอย่างนะ หนึ่งสุขสองทุกข์ นี่ แต่ความสุขก็ไม่มีใครชอบแต่ความทุกข์ไม่มีใครชอบ มันสร้างความเดือดร้อนทางด้านจิตใจ เราชอบ ความสุขก็พยายามเน้นหนักหาความสุขทาง ศีลธรรม นี่แปลว่าสุขในศีลในธรรม ถ้าโลกิยะสุขก็อย่างที่เคยพูด สุขเพราะมีนู่นมีนี่เพราะได้ไปนู่นไปนี่เพราะได้เห็นนู่นเห็นนี่ มันก็แป๊บเดียว บางทีไปก็เกิดความทุกข์ก็มี นี่ ไปเพื่ออะไรล่ะอยากให้เห็นนู่นเห็นนี่อยากให้มีความสุข นั่น ไม่มีความสุขไม่เหมือนเรา นั่งปฏิบัติ ถ้าไปเป็นก็เจอ ก็ไปดูสักแต่ว่าเห็น ไม่เกิดความยึดไม่เกิดยึดว่ามันสุขมันทุกข์ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงดังดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส ถ้าไปเป็นดูเป็นก็มีความสุขเอาเข้ามาน้อมเข้ามา พิจารณา ถ้าไปไม่เป็นดูไม่เป็น <coughs> ฟังไม่เป็นก็มีความทุกข์ เพราะทางโลกมันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ค่อยมีปัญญาเท่าไหร่ มันไปตามสัญญาส่วนมาก ไปยึดจากนู่นไปยึดจากนี่ เห็นบาดหูบาดตาบาดจิตบาดใจก็เลยเกิดความโลภขึ้นมา ก็เลยเกิดความอยากขึ้นมา เพราะฉะนั้นไปเป็นก็รู้ธรรมะเอามาปรับปรุงแก้ไขจิตใจของตนเอง เนี่ย ที่พระพุทธเจ้าเตือนอยู่เสมอเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้ในตัวของเราก็เหมือนกัน อาการภายนอกก็เป็นอย่างนั้นอาการภายในในตัวของเราก็เป็นอยู่อย่างนั้น อย่างวันเวลาอย่างนี้แหละ มันหมดไปมันกินไป เวลาหมดไปอายุของเราก็สั้นเข้าไปสั้นเข้าไป <coughs> ทีนี้อายุสั้นเข้าไปได้อะไร วันหนึ่งวันหนึ่งได้อะไร <coughs> บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่ ให้พิจารณา วันนี้เรามาอะไรเราทำอะไรอยู่ ให้พิจารณาในตนเอง อยู่มากเท่าไหร่ ไม่มีปัญหา เพราะต่างคนต่างสำรวจตรวจตาพิจารณาตนเอง โดยเฉพาะเราจาก บ้าน เกิดเมืองนอนมาอยู่ที่ไกลๆ ถ้าพิจารณาทางธรรมะก็แปลว่า บังคับไปในตัว นะ ถ้าหากเราอยู่บ้านของเรา พญามารมันจะอ้างแล้ว พญามารมันจะอ้างแล้ว ขัดข้อง ห่วงโน่นห่วงนี่ นะ พอว่าห่วงโน่นห่วงนี่แล้วก็ขัดข้องแล้วก็ อยู่วัดไม่ได้ จำเป็นก็ต้องไป ทีนี้เรามาอยู่ไกลๆ ไปไม่ได้ เราจะไปที่ไหน บ้านของเราก็ไม่อยู่ เป็นการได้มาฝึกใจ จำเป็นต้องอยู่ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์หมู่คณะ อยู่ยังไงทำยังไงเราก็จำเป็นต้องทำ บังคับไปในตัว คนไม่เคยได้ปฏิบัติก็ได้ปฏิบัติ จะได้รับสัมผัสทางใจถึงจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทำเพราะหมู่พาทำไปกับหมู่นี่แหละ มันมีผลแตกต่างนะ นอนวัดเคยอยู่สะดวกสบายอยู่ที่บ้าน ไม่มีใครเคยขัดเคยขวาง ไม่มีใครขัดใครขวาง ภายนอกก็ขัดขวางไม่ได้ภายในก็ขัดขวางไม่ได้ เพราะเคยชินมาแล้ว เมื่อเวลาเราแยกออกมาแล้วหนีจากมาแล้วจำเป็น ต้องปฏิบัติต้องทำตามหมู่ตามพวกตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผลที่เกิดขึ้นในการได้สัมผัสใจของเราไม่ลืม ใจของเราไม่ลืมให้พยายาม ทุกคนเน้นหนัก ได้เสียสละมาแล้วผลที่ได้รับเป็นยังไงยังไง รับสัมผัสตนเองแก้ไขตนเอง สุขก็แก้ไขทุกข์ก็ไปแก้ไขมันมาจากเหตุ ทำทั้งหลายทั้งปวง มีเหตุ มีเหตุเสียก่อนจะให้มีความสุขก็มีเหตุ จะให้มีความทุกข์ก็มีเหตุ นี่ให้พยายามเน้นหนัก ภาคปฏิบัติแล้วก็จะรู้เอง เพราะพระพุทธเจ้าก็ เตือนอย่างนั้นสอนอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง คนไม่ได้เคยกระทำก็ได้กระทำก็รู้อยู่แก่ใจของตนเอง นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงขี้ขาดไว้ในตัวแล้ว ว่าผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองคนใดยังไม่ปฏิบัติก็ยังไม่รู้ โดยเฉพาะการทำสมาธิอย่างนี้แหละ ถ้าหากจิตมันนิ่งมันเป็นยังไงทีนี้มันตัดไปหมด ความยึดความถือความทะเยอทะยานความมัวเมาความอยากสะดวกสบายอย่างโน้นอย่างนี้ ก็ตัดไปหมด ความสะดวกสบายทางโลกก็อย่างที่ พูดให้ฟัง กับความสะดวกกับการปฏิบัติธรรม นี่เราได้รับปฏิบัติแล้วก็สัมผัสกับใจของเรา ถ้ามันนิ่ง อยู่แป๊บเดียวมันก็มีความสุขแป๊บเดียว ถ้านิ่ง นี่เพราะฉะนั้น ให้พยายาม <coughs> โดยเฉพาะ พวกเรามาก็ 3 วันแล้ว วันที่ 4ก็เป็นวันรวม งานกฐิน วันที่ 5ที่เราอยู่ก็สมมุติว่าวันที่ 25วันนี้ 23พรุ่งนี้ 24จะเป็นวันเสาร์ 25เป็นวันรวมกันถวาย นี่ <coughs> สาเหตุที่ได้ ชวนออกตนญาติโยมลูกหลาน <coughs> ให้ได้มาก็เพราะมีเหตุอย่างนี้แหละที่เรามาเห็นอยู่นี่ อยากจะได้สถานที่ เวลาออกตนญาติโยมผู้ที่มาแล้วหรือจะมาที่หลัง ได้มีสถานที่พึ่ง ถ้าเราไม่มีเสียเลย ก็ไม่มีที่พึ่ง ด้วยเหตุอย่างนี้เองพระพุทธเจ้าจึงได้ส่งพระสาวก ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา นี่ <coughs> อย่างที่เราได้มาเห็นอย่างนี้แหละ พระก็ไม่ค่อยมีประเทศใหญ่ๆวัดก็ไม่ค่อยมี นี่ โดยเฉพาะวัดสถานที่ต่างประเทศ อย่างที่ไปเห็นวัดอยู่ในเมืองเป็นยังไง วัดอยู่ทางนอกเมืองเป็นยังไง ทำไมไม่พักอยู่ในเมือง ยิ่งสะดวกมีโรงแรมมีอะไรสะดวกสบายห้องน้ำห้องท่า อะไรอะไรสะดวกหมด มันสะดวกก็ทำให้เราลืมตัว สะดวกลืมกายมักง่ายลืมตัว มาอยู่ที่ กันดารมาอยู่ที่ธรรมชาติธรรมชาติที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้อยู่ป่าทำความเพียรอยู่ป่าปรินิพพานอยู่ป่า นะ <coughs> ก็เลยอยาก ได้จุดนี้นั่นแหละอยากได้จุดนี้ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ สำหรับผู้ที่มาก่อนก็ต้องอาศัยมีวัดมีวามีศาสนา เป็นที่พึ่งขาดไม่ได้คนไทยไปอยู่ที่ไหนที่ไหน ถึงจะอยู่น้อยอยู่มากก็โอ้ยหลวงพ่อ ไม่มีที่พึ่ง ไปโปรดแต่เมืองไทยแท้เมืองไทยก็มีเยอะแยะแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องนี่แหละ สาเหตุที่เราได้มาเห็นอย่างนี้ รวมแรงรวมกายรวมใจคิดอ่านใคร่ครวญพิจารณา ให้มาเห็นเอาไว้ <coughs> เกิดปีติเกิดศรัทธาเราก็ค่อยปลูกฝังศรัทธา ขึ้นตามลำดับ ลำดา ในฐานะเรายังมีชีวิตอยู่ ปฏิบัติเอาอย่างขั้นสูงไปเลยก็ยาก เพราะฉะนั้นก็ไต่เท่าขึ้นไปไต่เท่าขึ้นไป โดยเฉพาะปฏิปทาหลวงปู่ใหญ่อย่างนี้แหละที่ได้มีสาขาเยอะเยอะ บางคนไม่เข้าใจก็ว่า หลวงปู่ ไม่รู้อะไรก็อะไรก็เก็บไปบวชหมดนะ คนยังไงก็ไปบวชหมดนะ แต่ผลสุดท้ายผลที่ได้รับก็อย่างนี้แหละ ที่โน่นก็มีที่นี่ก็มีก็ได้พึ่งพาอาศัย ถ้าหากไปเลือกเฟ้นเอา คนที่จะหวังพ้นทุกข์อย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะคนอยู่ในโลกก็ต้อง อาศัยออกปฏิบัติขั้นสูงมาได้ก็ตั้งอาศัย พื้นฐานไปก่อนทานไปก่อน จึงค่อยศีลเน้นหนักเรื่องศีลเรื่องสมาธิภาวนา มันขาดไม่ได้มันก็ทิ้งไม่ได้ แต่ให้ทำยังไงล่ะอยู่เฉยๆหาอยู่หากินเหมือนสัตว์สาราสิง ไม่ได้ทำทานก็ยิ่ง ทำให้ยืดเยื้อในการเกิดอีกนะ ถ้าการมีทำทานเราก็จะได้สั้นเข้าไปบ้างนะ อย่างของ พระพุทธองค์อย่างนี้ก็เหมือนกันนะ อันดับแรกกว่าจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าก็เดินสายทานไปเสียก่อน ถึงจะนานก็ไม่เป็นไรขอให้ได้พ้นทุกข์ นี่ ยังดีกว่าไม่ได้พ้นทุกข์ จุดนี้แหละ ให้พยายาม โดยเฉพาะได้ทานได้รักษาศีลได้เจริญเมตตาภาวนา แล้วก็จะเป็นไปเองถ้าหากสมบูรณ์แบบนะ ถึงเวลา บุญกุศลวาสนาบารมีพร้อมแล้ว เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย นะ ถ้าสมบูรณ์แบบแล้วบุญกุศลวาสนาบารมีเต็มพร้อมแล้ว ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้พยายาม โดยเฉพาะเราจะมาสถานที่ไกลๆให้พยายาม คิดในทางที่ดี อย่าไปคิดในทางที่ไม่ดีนะที่พระพุทธเจ้าเตือนดำริชอบ นะ มันก็มีกรรมอยู่ทางในถ้าคิดไม่ดี ให้คิดดำริในทางที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็ตัดออกไปตัดออกไป อย่าไปคิดเรื่องต่างๆนานาให้คิดมาหาตนเองแก้ไขตนเองดีกว่าไปแก้คนอื่น นะ ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลาน ได้เสียสละการงานจากบ้านจากช่องมาก็ถือว่า ได้ ความกล้าหาญขั้นหนึ่งอันดับหนึ่ง ถึงบางคนก็ยังอยากจะมาเหมือนกันก็ยังไม่ได้มาเหมือนกัน นะทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมเหมือนกัน มันก็มีส่วน อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจบุญกุศลเรามาแล้วนี้อำนาจบุญกุศลของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้ปฏิบัติมา ก็จงมารวมกันเป็นบุญเป็นกุศลจงปกป้องปกปักรักษา ออกตนญาติโยมลูกหลานตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จก็จงสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกสิ่งทุกประการเถิด ได้เข้ามาหมดป่ะล่ะ วันนี้ร้อนเนี่ย เมื่อวานนี้บ่นหนาววันนี้บ่นร้อน ยกมือใส่หัวเอา โอ้ยเป็น จัดย้อนจัดฮ้อนมาให้ก็ดีแล้วตัวไปถึง โอ้ยมันฮ้อนก็โอ้ยคนหนาวให้ก็ดีแล้วตัว